กิจกรรมการให้คำปรึกษาแนะนำในการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการก้าวสู่เทรนด์ธุรกิจยุคใหม่ ภายใต้โครงการ พัฒนาองค์ความรู้ และศักยภาพด้านการบริหารจัดการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เจ้าของร้านไอศกรีมกะลาไทยค่ะ ไอศกรีมกะลาไทยจะเป็นไอศกรีมผลไม้นะคะ อันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจจากการที่เราชอบกินไอศกรีมแล้วก็ชอบกินผลไม้ แต่ว่าไอศกรีมของเราเนี่ยมันจะเป็นไอศกรีมที่เป็นผลไม้แท้ แต่มีการปรุงแต่งรสโดยที่ไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สี เราอยากให้ลูกค้าที่แบบชอบทั้งผลไม้ชอบทั้งความสดชื่นเนี่ยได้กินไอศกรีมที่มีทั้ง texture มีความแท้ของตัวเนื้อผลไม้ต่างๆอะค่ะจะได้สิ่งที่มีประโยชน์จากผลไม้แท้ๆแล้วก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่พิษณุโลกสุโขทัยเชียงใหม่เราก็จะมีหลายๆพื้นที่ที่เป็น partner ในตามตู้ไอศกรีมอะค่ะแล้วก็มีสาขาด้วยก็คือจะเป็นสาขาที่โรงพยาบาลมนเรศวรแล้วก็สาขาที่ท่าทองแล้วก็เราก็จะมีการพัฒนาสาขาไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยหาซื้อไอศกรีมเราได้ง่ายขึ้นค่ะฝากร้านไอศกรีมกะลาไทยด้วยนะคะถ้าเจอไอศกรีมกะลาไทยที่ไหนไม่ว่าจะเป็นร้าน partner สาขาหรือว่างานอีเวนต์ฝากไอศกรีมกะลาไทยไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม